วันนี้ผมผู้การวินัยกับพลทหารมโนก ได้มากำแพงแสนมาดูบ่อขุดเจาะน้ำมัน นี่คือประชาชนกำแพงแสนเจ้าของบ่อขุดน้ำมันตัวจริง
ครับรูปหล่อ
รูปหล่อนะฮะมากับผม และนั่นคือ รถสิบแปดล้อรถพ่วงสิบแปดล้อน้ำมันประมาณ สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน ลิตรใช่ไหมครับ ประมาณ สามหมื่น ลิตรนะคือของแพนโอเลียนนะครับเป็นของแพนโอเลียนส่วนเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงอยู่นี่มายืนคู่ผมนี่นี่คือเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงแต่นั่นคือสมบัติของโอเลียนนะครับ นะฮะนี่คือเจ้าของบ่อตัวจริงอยู่นี่นะฮะ ที่เรามาดูก็ให้เห็นด้วยกับตาว่าที่บ่อนี้กลางวันมีทั้งหมดหนึ่งคันรถกลางคืนหนึ่งคันรถ นะของแพนโอเลียน แล้วไปดูป้ายตรงนี้ครับไปดูป้ายตรงนี้ มาดูป้ายตรงนี้มาถ่ายรูปป้ายเนี่ยมันออก กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติแพนโอเลียนเขตปลอดภัยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติตามราชบัญญัติพรบปิโตรเลียมสองพันห้าร้อยสิบสี่ห้ามบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าบริเวณนี้ครับ ครับนี่คือเจ้าของบ่อตัวจริงยืนอยู่กับผมอยู่หน้าบ่อนะ บ่อนี้เราเรียกว่าบ่อ A บ่อ A เป็นของแพนโอเรียนที่ได้สัมปทาน อยู่ที่หนองกลาง
ครับ
นะฮะแล้วยังมี ทุ่งมะขามหนองมะขามอีกนะฮะเมื่อกี้นี้ ที่นี่มีอย่างน้อย
กี่ปีแล้วครับที่นี่ท่าน
ที่นี่เขาบอกกี่ปีนะฮะรอพอครับ ที่นี่กี่ปีแล้วขุดเจาะกี่ปีฮะ
ผมก็ไม่ทราบครับผมอยู่สองปี
สองปี
อันนี้ได้ชื่อบอกนะครับ
สองปี บ่อเอที่นี่บ่อเอนะขุดเจาะประมาณสองปีวันหนึ่งประมาณสองคันรถพ่วง
ดูป้ายก็น่าจะใหม่ๆฮะป้ายใหม่ๆน่าจะสองปีกว่า
นะฮะ หน้าใหม่หน้าใหม่ รถพ่วงคันนี้ก็คือประมาณสามหมื่นลิตรนะฮะก็คือเฉลี่ยแล้ววันละประมาณวันละประมาณหกหมื่นลิตรนะฮะกลางวันและกลางคืน แล้วก็ไม่ต้องมีตัวโยกรปภไม่มีหัวโยกเพราะอะไร แรงดันน้ำมันมันดีมากหรืออะไร
ก็คือมันใช้ตอนนี้เอง
ใช้ไดโว แสดงว่าการที่ไม่มีหัวโยกเนี่ยน่าจะ pressure ข้างในมันเยอะ
เขาก็ยังไม่ได้ทำ
น่าจะฮะ
เขาต้องมีตัวโอโยมกัน
หรือยังไม่ทำนี่ขนาดยังไม่ทำหัวโยกจะได้วันละ
เพราะ
หกหมื่นลิตร มีวิศวกรอยู่ด้วยไหม
มีอยู่ไหน
เออไม่ไม่แต่ไปยุ่งกับเขาอะ
ตั้งนี่นี่คนเป็นคนดูแลตอนทำงานอยู่พอรถ
อืม
เราจะเรียกมาสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ฮะ
เรียกสัมภาษณ์ได้ไหม นี่คนนั้นใครอะ
นี่เขาขับรถน้ำ
คนรถน้ำแล้วเมื่อกี้คนคนเมื่อกี้ไปไหนอ้วนเมื่อกี้
นู่นน่ะ
คนอ้วนเอาไปทำไมเขาไปทำไม
นั่นเขาขับรถนู่นไง
เขาน่าจะรู้ข้อมูลพี่
เขาเอาน้ำไปเติมใช่ไหม
ไอ้นั้นมันเขาย้ายน้ำมันมาลงนี้ด้วยไง
อ๋อครับ
เขาก็มาต้มที่นี่ บอก เดี๋ยวผมจะเรียกคนที่เขาดูแลนี่
ขอสัมภาษณ์นิดนึง เฮ้ยเราจะเข้ามันมีมันมีพรบปิโตรเลียมคนนอกห้ามเข้าเดี๋ยวจะมาบุกรุกภายนอกได้ไม่เอา
อยู่ครับ แล้วใครบอกบ้านเราไม่มีน้ำมันครับ อันนี้เพิ่งขุดเจาะน่าจะประมาณ
มโน
ไม่ต่ำกว่าสองปีครับ
สัมภาษณ์คนขับรถหน่อยยืนสัมภาษณ์นิดนึงเด็กหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเพจในนั้นได้สัมภาษณ์นิดนึง ว่ารถวิ่งวันละกี่เที่ยวกี่เที่ยว
วันละเที่ยวกัน
กลางคุณบอกกลางวันเขาบอกกลางวันหนึ่งเที่ยวกลางคืนหนึ่งเที่ยวใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้มาทุกวันมา
ไม่ได้มาทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราคุยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนขับรถนิดนึง เอา background นั่นแหละแท่นขุดเจาะเนี่ย
ก็ถามเขาเออบ้านเมืองเรามันไหนบอกว่าไม่มีน้ำมันแล้วครับท่าน
เดี๋ยวเชิญเขาก่อนดิเอาขึ้นมานิดนึง
ผมไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ไม่อยากไม่อยากออกข่าวแล้ว ก็คืองี้ฮะคนขับรถให้สัมภาษณ์ว่าปริมาณน้ำมันที่บ่อ A หรือหนองกลางเนี่ยมีประมาณวันละสองเที่ยวรถกลางวันหนึ่งเที่ยวสิบแปดล้อกลางคืนหนึ่งเที่ยวสิบแปดล้อซึ่งสิบแปดล้อนี่บรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่นะสองหมื่นแปดพัน
ครับ
ประมาณสองหมื่นแปดพันหรือสามหมื่นลิตร
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองสามหมื่นสองวันหนึ่งก็คือหกหมื่นสี่พันลิตรนี่คือน้ำมันที่ได้จากหนองกลางบ่อหนึ่งของกำแพงแสนนะครับ
คันหนึ่งครับ
แล้วก็ได้เห็นแล้วว่านี่คือความมั่งคั่งมั่งคั่งร่ำไอ้มั่งคั่งร่ำรวยของแพนโอเรียนแล้วมาดูพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ
นี่เจ้าของบ่อครับ
นี่เจ้าของบ่อตัวจริงมายืนยืน background บ่อ และนี่คือ ความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องเจ้าของประเทศเจ้าของบ่อน้ำมัน ซึ่งเราทนไม่ไหวจริงๆนะฮะขอโทษไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะไม่ใช่สร้างภาพแต่ตัวจริงเพราะเรามาไม่ถูกทางฮะเรามาไม่ถูกแล้วเราก็ต้องให้เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงพามาคุณอะไรนะฮะคุณอะไร เล็กนะนี่คุณเล็กเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงเจ้าของอยู่อำเภอกำแพงแสนนะ
อ่าพี่เล็กพี่เล็ก
เราก็ได้เจ้าของบ่อพามาเราจึงได้มาถูกทางนะคงหมดแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปทุ่งมะขามต่อ ไปดูทุ่งมะขามเราพอรู้แล้วนะฮะ
สงสารประเทศไทยไหมครับ
มามากี่เพียนยัง
ผม mark ไว้ที่
ครับมีจริง
ลายของมโน
มีจริงแล้วบอกว่าไม่มี
ไป ไป
นะครับ
พูดไปอยู่มากเดี๋ยวเขาหมั่นไส้พนม
โอเคครับสวัสดีครับมโนกนอกก็เดี๋ยวพาไปดูอีกหลุมหนึงครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วคือเราอยาก